ฟังกันแบบด่วนๆเลยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของประเทศไทยประจำวันที่ 31 มกราคม 2569 ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าสถานการณ์ยังคงอยู่ในระดับตึงเครียดสูงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดศรีสะเกษที่มีรายงานเหตุยั่วยุและการใช้อาวุธหนักจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง รายงานล่าสุดจากกองทัพภาคที่ 2 ระบุว่าในช่วงค่ำของเมื่อคืนที่ผ่านมากำลังพลฝ่ายกัมพูชาได้มีการเคลื่อนไหวผิดปกติบริเวณใกล้แนวฐานที่มั่นของฝ่ายไทยโดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นเขตปฏิบัติการสำคัญแถบภูผาเหล็กอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดการปะทะกันมาแล้วหลายครั้งทำให้พื้นที่นี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษ จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 20:10 น.เมื่อกำลังพลฝ่ายกัมพูชาลักลอบเคลื่อนกำลังเข้ามาใกล้แนวฐานไทยและได้เดินไปสะดุดกับพลุแฟลร์ซึ่งเป็นอุปกรณ์ส่องสว่างที่ฝ่ายไทยวางไว้เป็นมาตรการป้องกันเมื่อพลุแฟลร์ถูกกระตุ้นก็พุ่งขึ้นฟ้าทันทีส่งผลให้พื้นที่บริเวณนั้นสว่างจ้าและทำให้ฝ่ายไทยสามารถตรวจพบความเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจน จากเหตุการณ์ดังกล่าวมีการประเมินว่าการเคลื่อนกำลังของทหารกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงอุบัติเหตุแต่มีลักษณะของการเข้ามาตรวจแนวหรืออาจถึงขั้นเตรียมการก่อกวนในเวลากลางคืนซึ่งถือเป็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่อง และหลังจากนั้นเพียงไม่นานสถานการณ์ก็ยิ่งทวีความตึงเครียดขึ้นอีกเมื่อเวลาประมาณ 21:30 น.กำลังพลแนวหน้าของ ฝ่ายไทยตรวจพบเสียงการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 40 มิลลิเมตรหรือที่รู้จักกันในชื่อ M79 จากฝั่งกัมพูชาโดยกระสุนได้ตกในพื้นที่ด้านทิศตะวันออกของฐานปฏิบัติการภูผาเหล็กซึ่งเป็นพื้นที่ปีกซ้ายของแนวรับฝ่ายไทย นอกจากนี้ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าหลังการยิง M79 ฝ่ายกัมพูชายังมีการใช้แสงเลเซอร์ส่องเข้ามายังพื้นที่ฐานปฏิบัติการของไทยในลักษณะคล้ายการชี้เป้าสร้างความน่ากังวลอย่างมากต่อความปลอดภัยของกำลังพลในพื้นที่ฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องยิงเตือนด้วยอาวุธประจำกายเพื่อควบคุมสถานการณ์และทำให้ความตึงเครียดคลี่คลายลงในเวลาต่อมา ภายหลังเหตุการณ์ฝ่ายกัมพูชาได้ติดต่อประสานงานมายังฝ่ายไทยโดยอ้างว่าเหตุทั้งหมดเกิดจากความผิดพลาดของกำลังพลในพื้นที่และเป็นการกระทำโดยขาดวินัยไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้าแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามฝ่ายไทยยังคงตั้งข้อสังเกตว่าคำชี้แจงดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือเนื่องจากรูปแบบเหตุการณ์ทั้งการล้ำแนวการยิง M79 และการใช้เลเซอร์ล้วนบ่งชี้ถึงการยั่วยุเชิงยุทธวิธีอย่างชัดเจน ต้องย้ำว่าพื้นที่ภูผาเหล็กและบริเวณพานหิน8ก้อนเคยเป็นจุดปะทะรุนแรงมาแล้วในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งในครั้งนั้นมีทหารไทยได้รับบาดเจ็บทำให้เหตุการณ์รอบล่าสุดนี้ถูกมองว่าเป็นการยกระดับความตึงเครียดและอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงสถานการณ์ที่ใหญ่กว่านั้นในอนาคตอันใกล้ สถานการณ์ชายแดนในขณะนี้จึงยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะแม้เสียงปืนจะสงบลงแต่พฤติกรรมการก่อกวนของฝั่งกัมพูชายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและไม่มีสัญญาณว่าจะยุติลงง่ายๆหลังจากเหตุการณ์ยิง M79 และการใช้เลเซอร์ส่องเป้าใส่ฐานที่มั่นของฝ่ายไทยในคืนที่ผ่านมาแม้เสียงปืนจะสงบลงชั่วคราวแต่ในทางยุทธศาสตร์ต้องบอกว่าสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจเลยแม้แต่น้อยเพราะรูปแบบการกระทำของฝั่งกัมพูชาในช่วงหลังๆนี้สะท้อนชัดว่าเป็นการใช้สงครามลูกผสมหรือ hybrid warfare อย่างต่อเนื่อง สงครามลักษณะนี้ไม่ใช่การเปิดฉากรบแบบเต็มรูปแบบแต่เป็นการก่อกวนยั่วยุและทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายตรงข้ามเป็นระยะระยะไม่ว่าจะเป็นการขยับกำลังกลางดึกการลอบเข้ามาใกล้แนวฐานการยิงอาวุธหนักเป็นครั้งคราวหรือแม้แต่การสร้างสถานการณ์ให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในเวทีนานาชาติ หากย้อนดูพฤติกรรมที่ผ่านมาจะเห็นว่าฝ่ายกัมพูชามักใช้ข้ออ้างเดิมซ้ำๆว่าเป็นการกระทำโดยพลการของกำลังพลเสียวินัยหรือเป็นอุบัติเหตุจากความไม่พร้อมแต่ในความเป็นจริงเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นถี่เกินไปและเกิดในพื้นที่อ่อนไหวซ้ำจุดเดิมจนยากจะเชื่อว่าเป็นเรื่องบังเอิญ ตัวอย่างชัดเจนคือกรณีก่อนหน้านี้ที่มีการอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุจากกระสุนปืนค้างลำก่อนจะทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บและครั้งล่าสุดก็ยกระดับมาเป็นการใช้ M79 ซึ่งถือเป็นอาวุธสนับสนุนที่ไม่ควรถูกนำมาใช้ในช่วงหยุดยิงโดยเด็ดขาด สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นคือการตอบโต้ของทั้งสองฝ่ายยังคงไม่สมดุลฝั่งกัมพูชาใช้อาวุธหนักขณะที่ฝ่ายไทยยังคงยึดหลักการควบคุมสถานการณ์ตอบโต้ด้วยอาวุธประจำกายเพื่อป้องกันตัวเป็นหลักแม้จะเป็นการแสดงถึงความยับยั้งชั่งใจแต่ก็ทำให้เกิดคำถามว่าหากการยั่วยุยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าฝ่ายไทยควรปรับยุทธวิธีหรือไม่ ในช่วงก่อนหน้านี้กัมพูชาได้มีการสั่งอพยพประชาชนออกจากหลายพื้นที่ใกล้แนวชายแดนซึ่งในตอนแรกหลายฝ่ายมองว่าเป็นเพียงการสร้างกระแสชาตินิยมหรือการปลุกเร้าความรู้สึกของประชาชนภายในประเทศ แต่เมื่อพิจารณาจากเหตุการณ์ล่าสุดกลับพบว่าการอพยพดังกล่าวอาจเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนล่วงหน้า มีรายงานว่าการอพยพเริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนก่อนและดำเนินมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณรอบพื้นที่เขาพระวิหารซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญหากเกิดการปะทะรุนแรงฝ่ายกัมพูชาจะสามารถลดความสูญเสียของพลเรือนและใช้ประเด็นนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ทันที ในมุมมองของนักวิเคราะห์หลายรายการยั่วยุในลักษณะนี้มีเป้าหมายหลัก2ประการคือ 1 เพื่อทดสอบขีดความอดทนและแนวตอบโต้ของฝ่ายไทยและ 2 เพื่อสร้างเงื่อนไขทางการเมืองหากสถานการณ์บานปลายก็สามารถโยนความผิดให้ฝ่ายไทยในเวทีระหว่างประเทศได้ อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือมาตรการป้องกันของฝ่ายไทยเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนการวางพลุแฟลร์และระบบตรวจจับต่างๆทำให้สามารถตรวจพบความเคลื่อนไหวผิดปกติได้รวดเร็วและลดโอกาสการถูกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวซึ่งสะท้อนถึงความพร้อมและประสบการณ์ของกำลังพลแนวหน้า ในขณะเดียวกันสถานการณ์เช่นนี้ก็ยิ่งตอกย้ำว่าชายแดนไทยกัมพูชาในปัจจุบันไม่ได้อยู่ในภาวะสงบอย่างแท้จริงแต่เป็นความสงบที่เปราะบางและพร้อมจะแตกหักได้ทุกเมื่อหากยังมีการยั่วยุในรูปแบบสงครามลูกผสมอย่างไม่หยุดยั้ง นอกจากสถานการณ์การยั่วยุตามแนวชายแดนที่ยังคงเกิดขึ้นไม่หยุดล่าสุดยังมีข้อมูลเชิงลึกที่ทำให้หลายฝ่ายต้องจับตามองกองทัพกัมพูชาอย่างใกล้ชิดมากขึ้น เมื่ออดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติของไทยออกมาเปิดเผยว่ากัมพูชามีการว่าจ้างนักรบรับจ้างจากต่างชาติโดยเฉพาะจากทวีปแอฟริกาเข้ามามีบทบาทในการฝึกและพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพกัมพูชาโดยตรง ข้อมูลดังกล่าวระบุว่านักรบรับจ้างเหล่านี้มีประสบการณ์จากสนามรบจริงในหลายประเทศและถูกนำเข้ามาเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์การรบให้กับทหารกัมพูชาโดยเฉพาะการรบในพื้นที่ป่าเขาการตั้งรับแบบยืดหยุ่นรวมถึงการขุดคูสนามรบในลักษณะซิกแซกซึ่งเป็นรูปแบบที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสงครามยูเครนในปัจจุบัน นั่นหมายความว่าการเตรียมการของกัมพูชาในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเสริมกำลังตามปกติแต่เป็นการปรับโครงสร้างทางยุทธวิธีอย่างจริงจังเพื่อรองรับการปะทะในระดับที่รุนแรงมากขึ้นหากสถานการณ์บานปลายไปสู่การรบครั้งใหม่กับไทย นักวิเคราะห์มองว่าเหตุผลสำคัญที่กัมพูชาจำเป็นต้องผลักดันสถานการณ์ไปสู่รอบที่ 3นั้นเชื่อมโยงกับปัจจัยทางการเมืองภายในประเทศอย่างชัดเจนเพราะก่อนหน้านี้ผู้นำกัมพูชาเองเคยยอมรับว่าการปะทะรอบก่อนส่งผลให้สูญเสียพื้นที่และศักดิ์ศรีในสายตาประชาชนการปลุกกระแสชาตินิยมจึงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาอำนาจ มีการประเมินว่าหากเกิดการปะทะรอบใหม่ฮุนเซนและกลุ่มอำนาจเดิมจะพยายามนำประเด็นการทวงคืนมรดกทาง ประวัติศาสตร์มาใช้เป็นข้ออ้างเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาการบริหารประเทศและภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ซึ่งเป็นสูตรเดิมที่เคยใช้มาแล้วหลายครั้งในอดีต นอกจากการว่าจ้างนักรบรับจ้างแล้วกัมพูชายังมีรายงานว่าได้รับการสนับสนุนอาวุธจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนอาวุธปล่อยหลายลำกล้องรวมถึงระบบอาวุธนำวิถีจากจีนซึ่งทั้งหมดนี้ถูกนำมาใช้ในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความพร้อมของกองกำลังในพื้นที่ชายแดน ขณะเดียวกันกัมพูชายังประกาศแผนการเกณฑ์ทหารเพิ่มเติมไม่ต่ำกว่า 100,000 นายโดยทหารเกณฑ์เหล่านี้จะต้องผ่านการฝึกขั้นพื้นฐานอย่างน้อย 6 เดือนซึ่งเป็นระยะเวลาขั้นต่ำในการยกระดับขีดความสามารถให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับหน่วยหลักได้แม้ในเชิงคุณภาพยังไม่อาจเทียบเท่ากองทัพไทยแต่ในเชิงปริมาณถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าจับตา อดีตรองเลขาธิการสมช.ยังประเมินเพิ่มเติมว่าหากกัมพูชาต้องการเปิดศึกอย่างจริงจังจะต้องใช้เวลาเตรียมการอย่างน้อย 6 เดือนถึง 1 ปีเพื่อให้กำลังพลและยุทโธปกรณ์อยู่ในสภาพพร้อมรบเต็มรูปแบบโดยช่วงเวลาที่ถูกจับตาคือหลังเดือนเมษายนหรืออย่างช้าคือกลางปีซึ่งทั้งหมดขึ้นอยู่กับการจัดหาอาวุธและเสถียรภาพภายในประเทศกัมพูชาเอง สิ่งที่ถูกมองว่าน่ากังวลที่สุดในรอบนี้คือการพัฒนาและการใช้งานโดรนเพราะกัมพูชาเริ่มมีความชำนาญมากขึ้นทั้งในด้านการลาดตระเวนการชี้เป้าและการโจมตีซึ่งหากถูกนำมาใช้ร่วมกับการยั่วยุชายแดนอาจทำให้สถานการณ์ซับซ้อนและอันตรายมากกว่าเดิมหลายเท่าทั้งหมดนี้สะท้อนชัดว่าการยั่วยุที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอาจไม่ใช่เพียงเหตุการณ์เฉพาะหน้าแต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนระยะยาวที่ไทยจำเป็นต้องเฝ้าระวังอย่างรอบด้านเพราะหากประเมินผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ผลกระทบอาจขยายวงกว้างเกินกว่าที่หลายคนคาดคิดท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนที่ยังไม่คลี่คลายอีกหนึ่งสมรภูมิสำคัญที่กำลังร้อนแรงไม่แพ้กันก็คือสมรภูมิทางการทูตเมื่อกระทรวงการต่างประเทศของไทยออกมาแถลงตอบโต้กัมพูชาอย่างชัดเจนหลังพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนต่อเนื่องหวังทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตานานาชาติ กระทรวงการต่างประเทศระบุว่าในช่วงที่ผ่านมาสื่อและหน่วยงานของกัมพูชาได้เผยแพร่ข่าวที่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงหลายประเด็นโดยเฉพาะข้อกล่าวหาที่อ้างว่าไทยปฏิเสธการให้คณะผู้สังเกตการณ์จาก AOT เข้าตรวจสอบพื้นที่แนวชายแดนซึ่งในความเป็นจริงไทยได้มีการประสานงานอย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดทั้งในระดับเจ้าหน้าที่และระดับนโยบาย แหล่งข่าวจากกระทรวงต่างประเทศยืนยันว่าไทยไม่เคยปิดกั้นหรือปฏิเสธความร่วมมือกับหน่วยงานระหว่างประเทศตรงกันข้ามไทยยังเปิดกว้างต่อการตรวจสอบภายใต้กรอบที่เหมาะสมเพื่อรักษาสันติภาพและความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายแดนแต่สิ่งที่ไทยไม่อาจยอมรับได้คือการนำข้อมูลบางส่วนไปบิดเบือนตัดต่อหรือเล่าเพียงด้านเดียวเพื่อสร้างภาพว่าไทยเป็นฝ่ายก้าวร้าว นักวิเคราะห์มองว่าพฤติกรรมเช่นนี้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์สงครามข้อมูลข่าวสารหรือ Information Warfare ซึ่งมักถูกใช้ควบคู่กับสงครามลูกผสมในภาคสนามเป้าหมายคือการทำให้ฝ่ายตรงข้ามเสียความชอบธรรมในเวทีโลกและเปิดช่องให้กัมพูชาสามารถอ้างเหตุผลในการยกระดับสถานการณ์ได้ในอนาคตสิ่งที่น่ากังวลคือหากเกิดเหตุปะทะรุนแรงขึ้นอีกกัมพูชาอาจนำเหตุการณ์บางช่วงบางตอนมาอ้างว่าเป็นการตอบโต้การกระทำของไทยทั้งที่ต้นเหตุจริงๆมาจากการยั่วยุและละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายตนเองนี่จึงเป็นเหตุผลที่กระทรวงต่างประเทศไทยต้องออกมาชี้แจงอย่างทันท่วงทีเพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลผิดพลาดแพร่กระจายออกไปมากกว่านี้ แถลงการของกระทรวงต่างประเทศยังเน้นย้ำว่าไทยยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีและเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการเผยแพร่ข่าวปลอมข่าวบิดเบือนและการยั่วยุทุกรูปแบบเพราะพฤติกรรมดังกล่าวไม่เพียงแต่บ่อนทำลายความเชื่อมั่นระหว่างประเทศเพื่อนบ้านแต่ยังทำลายความพยายามในการหาทางออกอย่างสันติร่วมกัน ขณะเดียวกันฝ่ายความมั่นคงของไทยก็เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์หากกัมพูชายังคงเดินหน้าใช้เกมการทูตควบคู่กับการก่อกวนในพื้นที่จริงเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่สถานการณ์ในประเทศกัมพูชาตึงเครียดมักจะมีการสร้างประเด็นภายนอกเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนภายในประเทศ นักวิชาการด้านความมั่นคงยังชี้ว่าการที่กัมพูชาเร่งเผยแพร่ข่าวในลักษณะนี้อาจเป็นสัญญาณว่าฝ่ายกัมพูชากำลังเตรียมความพร้อมทางการเมืองเพื่อรองรับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ไม่ว่าจะเป็นการปะทะทางทหารหรือแรงกดดันจากนานาชาติ ในมุมของประเทศไทยการตอบโต้ในเชิงข้อมูลอย่างรอบคอบและมีหลักฐานรองรับถือเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งเพราะหากปล่อยให้ข้อมูลบิดเบือนแพร่กระจายโดยไม่ชี้แจงอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประเทศคู่เจรจาและองค์กรระหว่างประเทศได้ ดังนั้นเกมการทูตในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการโต้เถียงผ่านแถลงการแต่เป็นการรักษาผลประโยชน์และความชอบธรรมของประเทศในระยะยาวซึ่งจะมีผลโดยตรงต่อทิศทางของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงเวลาต่อจากนี้ นอกจากแรงกดดันทางทหารและการทูตที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่กำลังซ้ำเติมสถานการณ์ให้หนักหน่วงยิ่งขึ้นก็คือปัญหาเศรษฐกิจชายแดนโดยเฉพาะกรณีล่าสุดที่เวียดนามและลาวตัดสินใจงดรับสินค้าเกษตรจากกัมพูชาซึ่งสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งระบบการค้าของประเทศเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน มีรายงานจากพื้นที่ชายแดนระบุว่ารถบรรทุกสินค้าการเกษตรของกัมพูชาโดยเฉพาะมันสำปะหลังต้องจอดรอคิวยาวหลายกิโลเมตรหน้าด่านฝั่งเวียดนามบางจุดยาวต่อเนื่องกว่า10 กิโลเมตรสินค้าจำนวนมากไม่สามารถระบายออกได้จนเริ่มเสี่ยงต่อการเน่าเสียสร้างความเสียหายโดยตรงต่อเกษตรกรและผู้ประกอบการกัมพูชา ก่อนหน้านี้กัมพูชาพึ่งพาการส่งออกสินค้าเกษตรมายังประเทศไทยเป็นสัดส่วนสูงถึงเกือบครึ่งหนึ่งของปริมาณการส่งออกทั้งหมดแต่เมื่อด่านฝั่งไทยมีมาตรการเข้มงวดมากขึ้นสินค้าส่วนหนึ่งจึงถูกเบี่ยงเส้นทางไปยังเวียดนามและลาวทว่าทั้งสองประเทศกลับประสบปัญหาสินค้าล้นตลาดและตัดสินใจไม่รับซื้อเพิ่มเติมทำให้กัมพูชาตกอยู่ในสภาพไปต่อก็ไม่ได้ถอยกลับก็ลำบาก สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าหากกัมพูชายังคงดำเนินนโยบายแข็งกร้าวและไม่แสดงท่าทีประนีประนอมต่อประเทศไทย ผลกระทบทางเศรษฐกิจจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นโดยเฉพาะในภาคเกษตรซึ่งถือเป็นเสาหลักของประเทศ ในโลกโซเชียลของกัมพูชาเองก็เริ่มมีการเผยแพร่คลิปและภาพสะท้อนความเดือดร้อนของประชาชนทั้งภาพรถบรรทุกจอดค้างคืนภาพสินค้าเกษตรที่เริ่มเสียหายและเสียงบ่นของเกษตรกรที่ไม่รู้จะระบายผลผลิตไปทางใดสิ่งเหล่านี้กำลัง สร้างแรงกดดันทางสังคมต่อรัฐบาลกัมพูชาอย่างเงียบๆแต่ต่อเนื่อง นักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าแรงกดดันทางเศรษฐกิจนี้อาจเป็นตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของสถานการณ์ชายแดนในระยะถัดไปหากกัมพูชาเลือกเดินหน้าเผชิญหน้าทางทหารต่อไปก็อาจต้องแลกกับความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ยากจะเยียวยาในระยะสั้น ขณะเดียวกันฝั่งประเทศไทยยังคงยืนยันจุดยืนเดิมคือปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักพร้อมย้ำว่าการตอบโต้ใดๆจะอยู่ภายใต้กรอบของความเหมาะสมและสถานการณ์จริงในพื้นที่แต่หากมีการยั่วยุหรือคุกคามความมั่นคงก็พร้อมรับมือในทุกมิติ ในภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการยั่วยุทางทหารสงครามลูกผสมเกมการทูตหรือแรงกดดันทางเศรษฐกิจล้วนชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในรอบนี้ยังไม่ใช่จุดจบแต่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญที่ทั้งสองฝ่ายต้องตัดสินใจเลือกทิศทางเดินต่อ สำหรับประเทศไทยสิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการเฝ้าระวังอย่างรอบคอบเพิ่มความพร้อมในทุกด้านและสื่อสารกับประชาคมโลกอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบจากข้อมูลบิดเบือนขณะที่ประชาชนตามแนวชายแดนยังคงต้องการกำลังใจและความมั่นใจจากภาครัฐอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุดแล้วหากเกิดการปะทะรอบใหม่จริงผลลัพธ์อาจไม่จำกัดอยู่แค่แนวชายแดนแต่จะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและเสถียรภาพของภูมิภาคซึ่งทุกฝ่ายคงไม่อยากเห็นสถานการณ์บานปลายไปถึงจุดนั้น เอาล่ะครับสำหรับการอัปเดตสถานการณ์ในคลิปนี้ผมขอสรุปไว้เพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมติดตามข่าวสารแนวชายแดนแบบเจาะลึกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เต็มที่แล้วพบกันใหม่ในคลิปอัปเดตครั้งหน้าครับสวัสดีครับ